สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับคีมย้ำหางปลานะครับ อันนี้จะเป็นคีมย้ำหางปลาแบบก้านไม้ขีดนะครับ ตัวนี้เป็นคอร์ดเอ็นนะครับเขาเรียกชื่อคอร์ดเอ็นตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ชื่อนะครับ ตัวนี้ 16-4S นี่หมายความว่าตรงนี้นะครับย้ำได้ถึงนี่เลย 0.1 ถึง 16 มิลลิเมตรนะครับ 27 ถึง 5 AWG นะครับ เป็นสัญลักษณ์ก้านไม้ขีดแบบนี้นะครับสำหรับไว้เข้าสายตู้ control 4S นี่หมายความว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการเข้าตู้ ซึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ บางอันก็จะเป็น 6S อย่างเงี้ย แต่ตัวนี้นะจะเหมาะกับการเข้าตู้ สายไฟขันจะเป็นเหลี่ยมดีนะครับ ตัวนี้ความพิเศษนะครับ เราก็จะมีระบบล็อกนะครับ จนกว่าจะขันย้ำจนสุดนะครับ ถึงจะคลายล็อกให้นี่ใครหาอยู่นะครับคีมย้ำหางปลาแบบนี้ ตัวเล็กขนาดกระทัดรัดนะครับ หามาซื้อหามาใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะพิกัดให้ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นคีมย้ำหางปลาเปลือย ย้ำได้ตั้งแต่ขนาด6เบอร์6นะครับ เบอร์6ขึ้นไปนี่แต่ในตัวนี้เขียนตั้งแต่ตัวเล็กขึ้นไปเลยนะครับนี่ 5.5 เลยนะครับนี่ 5.5 ถึงต้องดูตรงนี้นะครับนี่คือการย้ำเบอร์6ถึงเบอร์25นะครับ เป็นสายพวกสายอลูมิเนียมก็ได้นะครับ สายไฟฟ้าบ้านเรานี่แหละ เบอร์16เบอร์25เบอร์10อย่างนี้เข้าหางปลาใช้ตัวนี้เลยครับนี่กลไกก็คือหนีบจนสุดนะครับเขาจะมีล็อกให้อย่างนี้นะครับ นี่เขาจะมีล็อกให้บีบจนสุดแล้วเขาก็จะคลายตัวเองนี่เลยนี่ก็จะมีหลากหลายเบอร์นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ว่าเราต้องการครอบคลุมในการย้ำหัวเนี่ย ดูเบอร์เป็นสำคัญนะครับ ราคาย้ำได้มากหน่อยก็ซื้อตัวเดียวจบ ราคาก็จะต่างกันสักหน่อยนะครับ แต่ก็พอจับต้องได้ราคาหลักร้อยนะครับ ถูกๆเลย ใครหาอยู่นะครับ แนะนำเลยครับคีมย้ำหางปลาเข้าตู้ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้เอาไปลงสนามนะครับ เพิ่งได้มา แนะนำเลยครับ